สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ โอลี่เก้าหกจากแคน GENESIS กับการรีวิวเกม AVA ในวันนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตการเล่นปืนลูกซองในด่าน Fox Hunting หมวด Free For All นะครับ โดยลูกซองในวันนี้ที่ผมจะใช้นั่นก็คือ Saiga นะครับ Saiga สิบสอง เราจะมาดูกันนะครับว่าการเล่นลูกซองด่านนี้เนี่ย มันจะเล่นกันยังไง คนคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะคิดกันว่าลูกซองในโหมด Free For All เนี่ยไร้สาระ ระยะมันห่างกันเกิน ยิงยังไงก็แพ้เขาหมดแหละแหมแต่วันนี้นะครับ เราจะมาหาซ่องนะครับ ซ่องลูกซองครับ บางคนอาจจะรู้เทคนิคนี้แล้ว หรืออาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็กำลังโหลดเข้าเกมนะครับจุดจุดจุดโหลดนานจังแวะโหลดเสร็จยังเสร็จยังเสร็จยังเสร็จแล้วเฮ้ยเสร็จแล้วครับ โอเคครับมาถึงเออเราต้องเช็คเสียงหูฟังของเราดีๆก่อนนะครับ ว่าถูกต้องไหมเอาละครับปาระเบิดไปทางขวาแต่เสียงระเบิดไปทางซ้ายนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนหูหูฟังสักครู่โอเคครับ เราจะไปที่ซ่องดงลูกซองกันเลย ซึ่งจุดที่ผมแนะนำก็คือ จุดนี้นี่เอง บันไดนะครับ ได้ยินเสียงคนเดินมาไหมครับ จากใต้ดินเราก็สอยแม่งเลย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตเลยนะครับเนี่ย มีอีกไหมครับ ในการอยู่ตรงขั้นบันไดตรงนี้นะครับ เราใช้หลักการฟังเสียงเอานะครับ มาแล้วครับ อีกรายแล้วครับ มาทำไมกันเราไป เอ้ย มีคนย่องมาก็เสีย เสียอย่างนะครับ เออ ซึ่งซ่องนี้เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือสำหรับคนที่มันวิ่งมาแล้วส่งเสียงดังอย่างมาก กับข้อเสียก็คือคนที่ย่องมาเนี่ย เราจะรู้ได้ยากมากเลย แต่คนที่ย่องมาเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะรู้ได้เหมือนกัน ด้วยการเช็คนี้นะครับ เห็นนะครับ มันมีคนมาแล้ว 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 เออ มันรู้แล้วครับ มันเริ่มรู้แล้ว เดี๋ยวผมขอเข้าเข้าที่แบบเอ่อมุมหากินของผมนานๆก่อนนะครับ อ่า เกิดพอดีเลย โดยซ่องนี้นะครับ มีวิธีเช็คก็คือฟังเสียงนะครับ โดยเอ่อถ้าเกิดมีเสียงคนเดินเป็นเสียงเหมือนเดินเหยียบกับไม้อะตึกตึกตึกเราก็จะรู้เลยว่ามันมันมาทางซ้ายนะครับ อย่างเนี้ยเสียงมาจากดิน เราก็จะรู้เลยเสียงเหมือนมันเหยียบดินมาแฉบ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  แต่ถ้าเกิดมันมาจากชั้นสองเนี่ย อันเนี้ยเราต้องคอยคอยระวังเช็คหน่อยนะครับ จะดีจะดีกว่าถ้าเกิดเราเช็คบ่อยๆ เพราะเสียงเนี่ยเราจะไม่สามารถแยกได้ว่ามันมาจากข้างบนหรือล่างนะครับ ส่วนเสียงจากนอกบ้านอย่าไปสนครับ ยกเว้นว่าคุณจะเอ่อนั่งจนเบื่อแล้ว ก็ค่อยออกไปยิงมันแล้วกันนะครับ ซ่องนี้นี่ใช้งานได้ดีมากเลยครับ ถึงจะได้คิวน้อยอาจจะออกไปล่าน้อยแต่ดักเนี่ยดีกว่านะครับ คิวอาจจะเยอะหน่อยแต่ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงการเก็บยาจากข้างนอกนะครับ ซึ่งมีทางเชื่อมที่ ออกมาจากข้างนอกได้ก็ทางนั้นใช่ไหม รีวิเลียแหล่งซ่องโสเพณี รู้สึก เอ็ม โฟร์ จะออกล่าอย่างเดียวเลยนะครับ เอาละครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ไก่ละไป มา มาทำไม เออมาทำไม ไก่ละไป มาอีกแล้วครับมาเลยครับ เสียงจากดิน เสียงจากดิน มี มี มีแฟดมาแล้วครับ รู้แล้วครับ มันรู้แล้วครับ โอ้ยเอ้ยเอ้ย ไก่ละไป ในกรณีที่ศัตรูรีบบุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วเหรอครับ มาอีกแล้วเหรอครับ ในกรณีที่ศัตรูรีบบุกขึ้นมาตรงบันไดเร็ว ให้อยู่เออ รู้สึกจะมีคนเริ่มอยากฆ่าผมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูสิครับ แหล่งหากินผมไปแล้วครับ โดนยึดแล้วครับ โอเคครับ เอ่อ ถ้าเกิดมีคนอย่างสาย point man เนี่ยรีบวิ่งขึ้นบันไดมาเนี่ย ให้เราถ้าเกิดมันรีบถอยไป ให้เรารีบขึ้นไปตรงบันไดข้างบนทันทีนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ ดักมันเลย พอมันขึ้นมามันจะนึกว่าเราอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็กระโดดเป่าแม่งเลย ก็จะได้ ก็จะได้ผลนะครับ แต่เมื่อกี้มันมาเร็วเกินไปนะครับ ผมไม่ทันมัน ได้ยินเสียงเหมือนมาจากข้างนอกนะครับ หลัก ตรงอยู่บันไดเนี่ย ให้ใช้เทคนิคการฟังเสียงจะดีที่สุดนะครับ sniper แล้วเราก็ต้องอยู่อย่างเงียบๆด้วยจะได้เนียน เอ๊ะ ตกใจนะครับ นึกว่ามันแย่งที่อยู่ของผมอีกฝั่งหนึ่งไป โอเคครับ เทคนิคก็เอ่อด่านนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปใช้เล่นๆกันแล้วกันนะครับ อย่าคิดว่าลูกซองเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ในโหมด Free for All เพราะมันดีกว่าที่คุณคิด เออ ไอ้นี่อีกแล้ว เดี๋ยวผมขอเคลียร์มาแล้วกันครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้านะครับ